สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้กระสอบข้าวสารนะคะ เป็นข้าวสาร5โล10โลหรือว่า15โลก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะมีค่ะ เอามาพับนะคะ ให้เป็น กระสอบแบบนี้ค่ะ สามารถเอาไปใช้ได้หลายอย่างเลยนะคะ ใส่ของได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เอาไปใส่ดินปลูกต้นไม้ได้ด้วยนะคะสำหรับวิธีการพับก็ง่ายๆมากๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราพับยังไงค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปหากระสอบที่ใส่ข้าวสารมานะคะ ที่เขาขายตามร้านค้าเนี่ย ถ้าเจอก็เก็บไว้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะพับกระสอบเล็กให้ดูก่อนนะคะว่าทำยังไงค่ะ อันนี้เป็นถุงข้าวสาร5โลนะคะ แล้วก็อันใหญ่เนี่ยก็คือ15โลสำหรับอันเล็กๆแบบนี้การพับนะคะง่ายมาก ก่อนอื่นเราก็จะทำการกลับก่อนนะคะ กลับเอาข้างใน ออกมาข้างนอกแบบนี้ค่ะ สำหรับกระสอบข้าวสารนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าแข็งๆมันก็จะดีนะ เพราะว่าเวลาตั้งมันจะตั้งง่ายค่ะ แต่ว่าก็ใช้ได้หมดนะคะ ถ้าเราจะเอาไปปลูกต้นไม้ หรือบางทีเราจะเอาไปใส่พวกของเล็กๆน้อยๆในบ้านแทนตะกร้าได้เลยนะคะ พอกลับออกมาแบบนี้ ทีนี้ตรงมุมค่ะ ตรงมุมเราต้องจัดนะคะ จัดให้เป็นแบบว่าตรงสามเหลี่ยมเนี่ย ให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่จะให้ดูใกล้ๆ นี่ให้เป็นลักษณะ หัวของสามเหลี่ยมเนี่ยออกมาข้างนอกนะคะ จัดเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันจัดทั้งสองข้างเลยค่ะ ให้เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้าง พอทั้งสองข้างเรียบร้อยทีนี้ก็จัดข้างในค่ะ ข้างในก็คือพับให้ ทรงเนี่ย เหมือนถุงกล้วยแขกเลยนะคะ จะเป็นลักษณะนั้นเลย พอได้แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็พับค่ะ พับตรง ปากกระสอบนะคะ ให้ลงไป ก็คือเราจะให้เขายาวแค่ไหน เราก็พับลงไปเลยค่ะ แต่พอสั้นๆมันก็จะตั้งง่ายนะ ก็แล้วแต่กระสอบเล็ก กระสอบใหญ่ก็แล้วแต่เรานะคะ พับลงไปมันจะดูแข็งแรงด้วยค่ะ พอพับเสร็จนะคะ เราก็ ปรับแต่งให้สวยงามค่ะ กระสอบข้าวสารแบบนี้นะคะ มันจะแต่งง่ายเพราะว่ามันจะแข็งค่ะ แป๊บเดียวค่ะ นี่ได้แล้ว ทีนี้เราก็ จัดแต่งให้สวยงาม อีกนิดนึง
ไม่ใช่ว่าเขาพยายาม ทำให้มันดีที่สุดอะ ถ้ามันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกระสอบ 5 กิโลนะคะ ง่ายมากๆแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ ถ้ามีหลายยี่ห้อก็จะหลายสีนะคะ ส่วนกระสอบใหญ่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูแบบไวๆเลยนะคะ ว่าทำยังไงค่ะ อีกสักรอบนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ดาวก็ทำได้ 4 กระสอบนะคะ หาจากในบ้านมาได้ 4 อันก็ได้ 4 กระสอบ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปใส่ต้นไม้ หรือว่าจะเอาไปใส่ดินนะ ปลูกต้นไม้ หรือว่าจะเอาไปวางสำหรับใส่ขยะ ใส่เศษของในบ้านนะคะ ได้หมดเลยค่ะ สามารถตั้งได้นะ ถ้าที่บ้านมีกระสอบข้าวสารก็อย่าลืมทำแบบนี้กันดูนะคะ สวัสดีค่ะ